สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้น้องแก้มหอมพามาแอ่วงานลอยกระทงที่สนาม ร.ด.เจ้า พอเข้ามาถึงก็เจออาหารและขนมเยอะแยะเลยเจ้า ตุ๊กตาสวยๆ ห้อยเต็มเลย โอ้ย น้องแก้มหอมอยากได้ เริ่มต้นร้านแรกก็เป๋นปาเป้าเจ้า <sighs> พลาดตั้งแต่ร้านแรกเลยเจ้า บ่ได้ตุ๊กตา ไปกั๋นต่อเจ้า ร้านต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยเจ้า มีทั้งเสื้อผ้า ของใจ๊ ของเล่น น้องแก้มหอมอยากได้ของเล่น แต่แม่บ่ยอมซื้อหื้อ แม่บอกว่าต้องเก็บสตางค์ซื้อเองเจ้า เฮ้อ บ่เอาของเล่นก็ได้ กิ๋นไอติมก็ได้เจ้า ไอติมโบราณหมุนติ้วติ้วติ้ว น้องแก้มหอมเลือกเป็นสีเขียว พ่อเจ๊ก็เลือกเป็นสีเขียวเหมือนกั๋นเลยเจ้า พอได้กิ๋นปุ๊บ เย็นสดชื่นขนาดเลยเจ้า เราไปตั๊กไข่ต่อเลยเจ้า ตั๊กไข่สามลูก 50 บาท มาดูกั๋นเจ้าว่าน้องแก้มหอมจะได้รางวัลคืออะหยัง เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นเจ้า พอตั๊กไข่ครบสามแก่นแล้ว ก็เอามาหื้ออ้ายเจ้าของร้านเปิดหื้อเจ้า พอเปิดไข่ได้เลขแล้ว ก็ไปเลือกของรางวัลตามเลขเลยเจ้า เป๋นตุ๊กตาตั๋วเล็กๆ น่ารักขนาดเลยเจ้า น้องแก้มหอมได้เลือกทั้งหมดสามตั๋วเจ้า น่าฮัก น่าฮัก เต็มไปหมดเลยเจ้า พอเลือกเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์กั๋นเลยเจ้า ไป เฮาไปต่อร้านอื่นกั๋นเลย มาต่อกั๋นตี้ร้านจับลูกโป่งเจ้า รอต่อคิวแป๊บนึ่งเจ้า ระหว่างรอก็ตื่นเต้นแหมแล้วเจ้า มาดูกั๋นเจ้าว่าเฮาจะได้รางวัลก่อ สรุปแล้วเจ้าลูกโป่งนั่น กิ๋นแห้วเลยเจ้า บ่ได้สักอย่าง หมดอารมณ์ในก๋านจับรางวัลละ ไปหาอะหยังกิ๋นดีกว่าเจ้า มาเจอร้านนี้ เป๋นร้านขนมพ่นควันเจ้า ดูตั๋วอย่างจากพ่อเจ๊ ควันออกปากออกจมูกเต็มเลย เถิงคิวน้องแก้มหอมลองแล้วเจ้า โอ้ ทุกคน มันเย็นมากเลย เย็นจนชามือแล้วก็ทำตกเลยเจ้า ได้กิ๋นอันเดียวปอแล้วเจ้า ตี้เหลือตกหมดเลยเจ้า ไปต่อกั๋นดีกว่าเจ้า มาแวะกั๋นตี้ร้านนี้ ร้านชาไข่มุกตักเองเจ้า เข้าทางน้องแก้มหอมเลยเจ้า น้องแก้มหอมจะตักไข่มุกสะใจ๋เลยเจ้า แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วเจ้า ตักเยอะขนาดนี้ น้ำเกือบบ่ได้กิ๋นแล้วเจ้า สรุปแล้วได้ใส่น้ำแค่นิดเดียวเจ้า แต่น้องแก้มหอมถูกใจ๋สิ่งนี้ตี้สุดเลยเจ้า ได้กิ๋นแล้วสดชื่นเจ้า ฮู้สึกว่าจะหิวข้าวแล้วเจ้า ไปหาอะหยังกิ๋นต่อเลยเจ้า ผ่านมาเจอหมูสามชั้นทอด ก็เลยจัดไปเลยเจ้า สำหรับคลิปนี้น้องแก้มหอมขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า น้องแก้มหอมเลิฟๆ ทุกคนนะ น้องแก้มหอมรักทุกคนมากเลยนะคะ